ให้อานุภาพล้างไปเรื่อยๆลูก ทุกอย่างไหม้ตัวไหม้เอง แล้วก็ ไหม้กันแบบไม่แช่ในไหม้เต็มที่หน่อย ที่ไม่เกี่ยวกับไหม้หรือไม่ไหม้โลก จะได้ไล่ร่องรอยล้างไปเรื่อยๆดี ตั้ง ตั้งใช้ตามนี้ ไหม้กันแบบไม่เอาไหม้ไหม้จากตัวไหม้เอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง ดีๆลูก คลายทิ้งคลายคลายทิ้งคลาย จะได้คลายช่วยลูกช่วยไปเรื่อยๆ คุณน้องบอลได้ได้ไหม ทุกอย่างต้องย้อนกลับมาสละตัวสละเอง ย้อนกลับมาไหม้ตัวไหม้เองย้อนกลับมายุติตัวยุติเองไม่ใช่ไปข้างหน้า ไม่ใช่ อะไรในมรรคอะไรในผลอะไรในนิพพานนั่นมันสมุทัยซ้อนตัณหามันซ้อน มันไม่ใช่อะไรในอะไร แล้วมัวแต่ไปอะไรกับอะไรมันไม่ใช่อะไรในอะไร ถอยตัวถอยเองทุกอย่างลูกสละตัวสละเองทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองแล้วดำริเรื่อยๆบางทีมันคิดว่าทิ้งอยู่ไอ้จิตหนึ่งจิตนิ่งจิตเฉยคิดว่าทิ้งอยู่แต่จริงๆมันยังไม่ทิ้งตัวทิ้งเอง ต้องดำริขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะค่อยค่อยคลายออกตามนั้นเลย ทิ้งตัวทิ้งเองทุกอย่างทิ้งตัวทิ้งต้องหมายถึงทุกอย่างด้วยทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเองไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองแล้วมันจะทิ้งตัวเอกสภาวะด้วยทิ้งตัวนิ่งตัวเฉยด้วยทิ้งตบะทิ้งฌานทิ้งญาณที่มันเอาซ้อนทั้งหมดเนี่ย มันจะคลายออกทันทีเลย นึกเตือนบ่อยๆแบบนี้ไม่ต้องไปเจริญมรรคผลนิพพานแบบไหนอีกทุกอย่างก็คือทิ้งตัวทิ้งเองทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเอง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  ไม่ตัวไม่เองไม่ตัวไม่เองไม่ตัวไม่เองไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองและที่มันรวมอยู่เป็นก้อนแบบเนี้ยนิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่แบบเนี้ยเป็นกำปั้นเป็นก้อนเนี่ยนี่เรากรรม เนี่ยมันจะแบะคลายออก คลายไม่เอาคลายคลายทิ้งคลาย ทุกอย่างที่มันเป็นเหตุเป็นผลมามันเริ่มต้นจากตัวเอา ตัวตั้งเอาตัวปรารถนาเอามันเลยกลายเป็นเหตุเป็นสมุทัยมาเรื่อยๆแล้วก็หลงปฏิบัติมันก็กลายเป็นผลผลของสมุทัย สมุทัยแปลว่าเหตุแปลว่าทุกข์เหตุแห่งทุกข์นั่นเอง ผลของสมุทัยผลของเหตุแห่งทุกข์ก็คือทุกข์ ผลของสมุทัยก็คือทุกข์ ผลของสมุทัยก็คือทุกข์ ดังนั้นให้ดำริล้างดำริดำริสลายดำริดำริทิ้งดำริ ประโยคทิ้งประโยคประโยคล้างประโยคเองลูก ทุกอย่างก็ทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองสละก็สละตัวสละเองสละตัวสละเองให้ระลึกขึ้นนุสติขึ้นมาล้างนุสติเรื่อยๆแล้วมันจะตามนั้นเลยนิ่งเฉยไม่ได้ถ้านิ่งเฉยยิ่งแช่นาน เนี่ยแช่ไปนานเลย นั้นสิ่งที่เคย ปฏิเสธมามันก็หวนกลับเข้ามาเอา ในสิ่งที่หลงปฏิเสธนั้นเคยรังเกียจอะไรมามันก็หลงกลับเข้ามาเอาในสิ่งที่รังเกียจนั้นมันใช้กรรมอีกฟากหนึ่ง ใช้กรรมจากตัวปฏิเสธมาหลงยอมรับเอาตั้งเอามาใช้กรรมอีกฟากหนึ่ง เคยหลงรังเกียจมาเคยหลงปฏิเสธมาก็มาหลงตั้งเอาเข้าไปอีก ก็เรียกว่าใช้วิบากใช้กรรม แล้วสิ่งที่อธิษฐานจิตตั้งเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อมันแรงโดยกำลังของสติสมาธิตบะผนวกกันเข้าในการอธิษฐานจิตตั้งเอา สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่หยุดยั้งง่าย ตัวตั้งเอาตัวนั้นไม่ว่าเรื่องอะไรไม่ได้มรรคผลนิพพาน มันจะไม่หยุดยั้งง่ายไอ้คำที่ไอ้คำที่มันไม่ไม่หยุดยั้งง่ายเนี่ยมันเลยอย่างเดียวเลยอันนี้มันไม่มันไม่นิพพานแล้วมันเลยนิพพานไปเรื่อยๆเลย ตัวตั้งเอามันออฟไซด์ไปเรื่อยไซด์ล้ำหน้าไปเรื่อยล้ำหน้าถลำไปข้างหน้าเรื่อยๆเลยไปข้างหน้าเรื่อยเลย ดังนั้นตอนนี้ต้องประกาศถอนเรื่อยๆประกาศถอนเรื่อยๆตบะฌานญาณกำกับในตัวปรารถนาตั้งเอามันแรงดังนั้นประกาศถอนเรื่อยๆถอนเรื่อยๆถอนเรื่อยๆเหมือนอาการที่คนใช้อารมณ์หยาบๆสาปแช่งกันด้วยตบะฌานญาณ นั้นมันจะรุนแรงในการสาปแช่งก็ต้องถอนเรื่อยๆถอนเรื่อยๆถอนเรื่อยๆเหมือนกัน ความปรารถนาตั้งเอาในมรรคผลนิพพานมันก็เหมือนกับสาปแช่งตัวเอง ทุกไปหน้าเลยเลย เราต้องถอยกันมายุติตัวยุติเองถอยกันมาไม่ตัวไม่เอง ไม่ใช่ไปข้างหน้า ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองถอยกลับมาไม่ไม่เอาไม่เองถอยกลับมาไม่ปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเอง เห็นไหม ปัจจุบันไม่เอาแม้กระทั่งปัจจุบันเองแล้วจะไปข้างหน้าทำไม อืม ไม่เอาตัวไม่เอาเองถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองดอกไม้ที่บานทิ้งบาน หมดหมดตัวหมดเองหมดจดหมดตัวหมดเอง อย่างนี้ ถอยกันมาไหม้ตัวไหม้เองเลยทุกอย่างถอยกันมาไหม้ตัวไหม้เอง ถอยกันมาไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองดอกไม้บานทิ้งบานหลุดไม่เอาหลุดพ้นไม่เอาพ้นพ้นจริงหลุดจริง หลุดไม่เอาหลุดหลุดจริงพ้นไม่เอาพ้นพ้นจริง ตัวเอาที่มันซ้อนกำกับเข้าไปอยู่เนี่ยมันแล้วก็ทำให้คาราคาซังไปหน้าเรื่อยดังนั้นทุกปุ่มทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิก็ต้องฟัง ฟังดีๆที่ผ่านมามันเนื่องด้วยกลไกแห่งกรรมวิบากเพราะงั้นมันดันให้เราต้องวิบากไปเรื่อยๆลำบากไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรก็คือไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองก็เหมือนกับไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง นั่นแหละแล้วมันจะไม่เหลือ ไม่เหลือภพไม่เหลือภูมิไม่เหลือภพไม่เหลือชาติไม่เหลือการก่อเกี่ยวเหนี่ยวรั้งไม่เหลือการหลงยึดการติดอะไรมันจะไม่เหลือความหลงยึดความหลงติดหลงยึดเอาไว้แต่ประการใดมันจะไม่เหลือไปเอง ดำริเรื่อยๆไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองดำริเรื่อยๆไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอย่างเนี้ยหลุดไม่เอาหลุดพ้นไม่เอาพ้นพ้นจริงหลุดจริง ดำริล้างดำริดำริล้างดำริ นุสติล้างนุสตินุสติล้างนุสติเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆอย่าคิดว่านิ่งเฉยเงียบงันอยู่แล้วมันคือดับเปล่า มันแช่แบบฟักอยู่อย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็พรมลูกฟัก อยู่ในภาวะอยู่ในลักษณะอยู่อย่างนั้น ต้องดำริขึ้นกระตุ้น ให้มันคลายเกิดการคลายทิ้ง เรื่อยๆ ดีๆนะปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเอง ไม่ใช่มุ่งไปข้างหน้า คำว่ามรรคผลนิพพานของโลกธาตุนี้ของสรรพสัตว์เนี่ย มันมุ่งไปข้างหน้าแล้ว นิพพานที่ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเองว่างที่ไม่ใช่แม้กระทั่งว่างเองแล้วคุณมุ่งไปไหนกัน คุณมุ่งไปไหนกัน ไอ้มรรคนิพพานมรรคผลนิพพานของเธอทั้งหลายเนี่ยมันไปไหนกัน นิพพานไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเองแล้วเธอไปไหนกัน เธอไปตามจิตอธิษฐานเอาเธอไปตามจิตที่ตั้งกำกับเอา ตัวหลงกำกับเอาตั้งเอาอธิษฐานเอาของเธอมันจะพาเธอตลอนตลอนไปสู่ภพสู่ภูมิไปเรื่อย เหมือนกับคนที่เดินไปหาของที่ไม่มี คนที่กำลังเดินไปหาของที่มันไม่มีอ่ะนึกออกไหมอ่ะมันไปตั้งตัวค้นหาแต่เพลินไอ้สิ่งที่ค้นหาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มี ตัวที่ตั้งค้นหามันก็เลยหาไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย แล้วก็ต้องถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง จบตัวค้นหา จบตัวเป็นผู้เสาะแสวงหาจบตัวเป็นผู้เข้าถึง แล้วต้องถอยกลับมายุติตัวยุติเองถอยกลับมาไม่ตัวไม่เอง จบตัวผู้ค้นหา ยุติตัวผู้ค้นหา อันนี้เรียกว่ายุติตัวยุติเองนี่ ใช่ป่ะมา มันเกิดขึ้นจากคตินิยมค่านิยมไง ทิฏฐิที่ตั้งเป็นโจทย์ขึ้นมาว่าต้องมรรคต้องผลต้องนิพพานกันแบบนั้นแบบนี้ก็เรียกว่าทิฏฐิมันตั้งทิฏฐิเป็นโจทย์ขึ้นมา แล้วก็ตามทิฏฐินิยมกันมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็เลยลำบากวิบากอยู่นั้น มาจากตัวตั้งเอาอย่างเดียว ใครสอนให้ตั้งเอาในสิ่งที่อนัตตาสิ่งที่อนิจจังธรรมทั้งหลายทั้งปวงอนิจจังอนัตตา ไม่ใช่สิ่งยึดติดแล้วไปตั้งเอาอะไรสิ่งที่ไม่ยึดติด ดังนั้นเมื่อหลง ในคตินิยมแห่งการปรารถนาเอามุ่งหวังตั้งเอามันก็เลยพาลำบากไปหน้าเรื่อยเลย ลำบากมาแล้วก็ลำบากไป มันจะไม่จบ ให้ประกาศถอนตัวปรารถนาตัวตั้งเอาที่กำกับจิตมาเรื่อยๆกำกับตัวปฏิบัติมาเรื่อยๆกำกับตัวความเพียรมาเรื่อยๆเนี่ยถอนเลยความเพียรนี้ใช้อาการโปรดสัตว์พอ ไม่ใช่เพียรเอา ความเพียรนี้ให้ใช้อาการจบช่วยสังสารวัฏจบช่วยสรรพสัตว์พอ ไม่ใช่เพียรเอา อนุโลมปฏิโลมให้ได้แค่นั้น เพียรโปรดเพียรจบช่วยพอ ไม่ใช่เพียรเอา ความเพียรก็อนัตตาในความเพียรความเพียรก็อนิจจังในความเพียร เห็นไหมความเพียรเองก็เป็นสิ่งที่ยึดไม่ได้ในความเพียร ความเพียรเองก็เป็นสิ่งที่ยึดไม่ได้ในความเพียรความเพียรก็เองก็อนิจจังในความเพียรอนัตตาในความเพียร ความเพียรเองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติดในความเพียร ดังนั้นไอ้ที่ อุปโลกมหากรุณาขึ้นจบช่วยสังสารวัฏเนี่ย มันเป็นอุปโลกที่ไม่เอาอุปโลกอยู่แล้วไงลูกจบช่วยจบช่วยไม่ใช่จบเอาจบจบช่วย มันเป็นอุปโลกที่ไม่เอาอุปโลกอยู่แล้วเป็นความเพียรที่ไม่เอาในความเพียรอยู่แล้วดังนั้นมันจะไม่เกิดโทษ ไม่เหมือนแล้วก็เพียรเอาปฏิบัติเอานี่เกิดโทษแน่นอน
ขอในเรื่องของสอนที่สรรพสัตว์ที่เป็นอนุสัยที่อยากอยู่ ต้องให้เข้าที่พึ่งในคุณรัตนตรัยแค่พวกเราต้องเริ่มต้นอย่างไรคะ
คุณรัตนตรัยแค่นึกถึง แต่อย่าขอเอาฟังประโยคนี้ดีนะ อย่าขอเอาคุณกำลังเอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอาใช้การขอเอามันก็เลยกลายเป็นตาบาป ตาอุปทาน ตาโมหะประทับใจมาเรื่อยๆ แค่นึกถึง แค่นึกถึงแค่นึกถึงในพุทธะ ในอรหันต์แค่นึกถึงนะ สิ่งที่ท่านดำรัสตรัสกล่าวสิ่งที่ความไม่ยึดติดทั้งหลาย นะ สัจธรรมทั้งหมดสรุปลงตรงความไม่ยึดติดทั้งหมด สิ่งที่ท่านสอนมาทั้งหมดเนี่ยมันคือเนื้อหาความไม่ยึดติด ฉะนั้นคุณรัตนตรัยทั้งหมดมาจากความไม่ยึดติด จึงเป็นคุณรัตนตรัยขึ้นมาได้ มาจากความไม่ยึดติด ดังนั้นเธอทั้งหลายจะใช้อะไรกับคุณรัตนตรัยใช้ความยึดติดกับคุณรัตนตรัยเหรอ คุณกำลังใช้ความยึดติดกับสิ่งที่ไม่ยึดติดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกรรมจะตีกลับ ในตัวยึดติดนั้น ทันทีแค่น้อมเคารพพอคุณรัตนตรัยแค่น้อมแค่กราบแค่น้อมเคารพแล้วก็แล้วแล้วไปเลยไม่ต้องพร่ำพรรณนามากมายขอถือเอาขอถือเอาขอเอาขอเอานี่เอานี่มันก็กรรมนั่นที คุณรัตนตรัยเนี่ยมาจากความไม่ยึดติด แต่ถ้ายึดติดแล้วเป็นคุณรัตนตรัยไม่ได้เลย เห็นไหม ฉะนั้นสรรพสัตว์เองไม่ควรจะใช้ความยึดติดกับคุณรัตนตรัย ฉะนั้นแต่ละบัญญัติแต่ละประโยคควรจะอุปโลกให้พอเหมาะพอควร ต้องดูว่าการอุปโลกขึ้นมานั้นมันมันเป็นการเอาซ้อนในการอุปโลกหรือเปล่า เขาบอกว่าขอถือเอาเป็นที่พึ่งขอถือเอาเป็นสนะมันถือเอาจริงๆเห็นไหมมันเอา
เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้พวกเราทั้งหลายหยุดสิ่งที่พวกเรา เป็นอยู่ ในอารมณ์แห่งกรรมหรือในความ สิ่งที่อยากถ้า ถือในคุณรัตนตรัย พวกเราก็หยุดได้ ระดับหนึ่ง
มันเหมือนกับว่าคลายจากจุดหนึ่งมายึดอีกจุดหนึ่ง แล้วการที่คลายอีกจุดหนึ่งมายึดอีกจุดหนึ่งเนี่ยยิ่งเป็นกรรมมหันต์เหมือนกัน มายึดในสิ่งที่มายึดกรรมยิ่งมากกว่าไปยึดในสิ่งที่มันของหยาบอีก ต้องเอาหัวเสียเลยนะ ยึดอะไรไม่ยึดยึดอรหันต์ยึดอะไรไม่ยึดยึดพุทธะยึดในสิ่งที่ไม่ยึดกรรมจะตีกลับมหันต์ วิบากกรรมในอุปทานเนี้ยมันจะวนเวียนข้ามกันข้ามกลับเลยไม่สามารถจะหลุดพ้นตามท่านได้ ฟังข้อนี้ดีๆคุณก็จะได้แค่ถือเอาเป็นสนะกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด คุณต้องถอยกลับมายุติตัวยุติเอง จนกว่าจะน้อมแล้วแล้วไปกราบแล้วแล้วไปไหว้แล้วแล้วไปเคารพแล้วแล้วไปอย่าให้มากไปกว่านี้ แค่กราบก็เกินพอแล้วแค่น้อมเคารพก็เกินพอแล้วมันมากไปแล้ว ถ้าใช่ตรงเลยก็ต้องแบบไม่กับไม่ไปด้วยกันดีๆไม่ยึดกับไม่ยึดไปด้วยกันดีๆไม่งั้นกรรมอีกฟากหนึ่งเนี่ยมันจะเนียนมากมันจะพาข้ามพุทธันดรเลย ยึดเอาถือเอายึดเอาถือเอาข้ามพุทธันดรไปเรื่อยๆ เหมือนก็ฝักฝ่ายอยู่ใกล้ รอยพระบาทรอยพระหัตถ์แต่ไม่อาจจะหลุดพ้นก็ใกล้อยู่นั่นใกล้อยู่นั่นแทะเล็มอยู่นั่นเลียอยู่นั่น กราบอยู่นั่นลูบคลำอยู่นั่นแต่ไม่อาจจะลงจาก ที่ขอถือเอา ให้ประกาศสละประกาศถอน แค่น้อมกราบนี่ก็เกินพอแล้วเกินแล้ว จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้ ไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกันทุกอย่างไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกัน ดับล้างไปด้วยกันดับล้างไปด้วยกัน ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไปด้วยกันไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไปด้วยกัน อ่าเนี่ยเนื้อหาเดียวกันเลย ดับล้างว่างล้างเหมือนกันเห็นไหม ศรัทธาก็เกิน ขนาดน้อมนี่ก็ถือว่ามากพอแล้วแค่น้อมเนี่ย ยังเป็นกิริยาปรุงแต่งเหมือนกับเราปรุงแต่งกับสิ่งที่ไม่ปรุงแต่ง ใช้การปรุงแต่งกับสิ่งที่ไม่ใช่ปรุงแต่ง กรรมก็ตีกลับมาสู่การปรุงแต่งตัวปรุงแต่งตีกลับมาหาตัวปรุงแต่งเองมันก็ปรุงแต่งข้ามภพข้ามชาติกับพุทธรัตนตรัย เป็นอย่างนี้เลยนะ อืมอันนี้ต้องผ่าหน่อย ต้องล้างหน่อยลูกสังสารวัฏก็ตกผลึกกับเรื่องนี้มานานแล้ว ไอ้พุทธังสนังกฉามิเนี่ย ตกผลึกกับเรื่องนี้มานานแล้ว เห็นไหม ก็ไม่เห็นมันหลุด ไม่เห็นมันพ้นน่ะ มันมีแต่เลยไปเรื่อยๆ เกี่ยวข้องกับองค์พุทธะก็แบบเข้าไปเกี่ยวเกี่ยวข้องกับคุณรัตนตรัยก็แบบเข้าไปเกี่ยวเห็นไหม ก็ทั้งหมดเนี่ยมาจากความไม่ยึดติดจึงเป็นคุณรัตนตรัยขึ้นมาได้มาจากไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองมาจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองจึงกลายเป็นองค์คุณรัตนตรัยขึ้นมาได้ เราก็ต้องใช้เนื้อหาเดียวกันนี้ กับคุณรัตนตรัย และจะไม่ได้ผิดแผกไปจากเนื้อหาท่านเลย เราต้องใช้เนื้อหาเดียวกัน ทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองสรุปเข้าไปนุสติเข้าไป ทุกอย่างก็คือไม่ตัวไม่เองทุกอย่างทุกอย่างก็คือไม่ตัวไม่เองนุสติเข้าไปสรุปเข้าไป เดี๋ยวก็เป็นเนื้อหาดับล้างว่างล้างเหมือนกันเนื้อหาคุณรัตนตรัยเดียวกันไปอย่างนี้ นะอันนี้ไม่เป็นกรรม จะใช้การเกี่ยวข้องด้วยมโนด้วยจิตมันก็มันก็กรรมเหมือนเดิม ด้วยวาจาก็กรรมเหมือนเดิม อะไรก็กรรม ไอ้ปฏิบัติบูชาไม่ต้องมาปฏิบัติหรอก มันกรรม เหมือนก็เอากรรมมาบูชาในสิ่งที่ไม่ใช่กรรม ตัวปฏิบัติทุกรูปแบบมันเป็นตัวกรรมหมด คุณไม่ต้องมาใช้แล้วว่าปฏิบัติบูชากันอย่างนั้นอย่างนี้ตัวปฏิบัติเองมันเป็นตัวกรรม เอากรรมมาบูชาสิ่งที่ไม่ใช่กรรมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ตีกลับหาผู้ปฏิบัตินั่นเองติดตัวติดตัวหลงปฏิบัติบูชาไปหน้าเรื่อย เป็นอย่างนี้นะ แต่นั้นขอให้ตรงต่อเนื้อหาขององค์คุณรัตนตรัยจริงๆหน่อย ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนี่ทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่างก็คือไม่ตัวไม่เอง ทุกอย่าง คือสละตัวสละเองทุกอย่างคือละตัวละเองทุกอย่าง อย่ามัวแต่ปรุงแต่งบูรณาการพฤติกรรมขึ้นมาเกี่ยวข้อง
เรื่องของปลดสรรพสัตว์ที่เป็นหยาบอยู่ทำอย่างไร
ก็ใช้อย่างเนี้ยใช้เนื้อหาเข้าไปเลยไม่ต้องรอให้มันรู้เรื่อง ปลดสรรพสัตว์แบบสรรพสัตว์ไม่ต้องรู้ตัว ใช้สิ่งเนี้ยนุสติล้างนี่แหละไปเรื่อยๆนะ แล้วต่อมาคำพูดคำจาก็เป็นคำพูดคำจาที่คลายช่วยหลุดช่วยทุกอย่างทุกเรื่องไปก็พอละ ไม่ใช่ศีลสมาธิปัญญาแบบนั้นแบบนี้อ้าว ไปเรื่อย ตัวนี้ศีลศีลมีตัว ตัวมีศีลศีลมีตัว ใครมีศีลศีลมีใครในศีล ไปเรื่อย จบด้วยสัจธรรมอย่างเดียวนะทุกทุกอย่างในสังสารวัฏนี้จบด้วยสัจธรรม ประโยคเดียวจบประโยคเดียวจบแล้วเลิกขึ้นมาเรื่อยๆเข้าประโยคนั้นประโยคนี้ที่ประโยคเดียวจบประโยคเดียวจบ ที่ให้ไปเนี่ยประโยคเดียวจบประโยคเดียวจบอ่ะ มันก็จบ ศีลจบสมาธิจบฌานญาณปัญญาจบ ฌานไม่ใช่อะไรในฌานญาณไม่ใช่อะไรในญาณปัญญาไม่ใช่อะไรในปัญญาศีลไม่ใช่อะไรในศีลสติก็ไม่ใช่อะไรในสติแล้วมันจบ จบสมุทัยซ้อนธรรม มันไม่เป็นสมุทัยซ้อนธรรม ถ้าเราในศีลมันเราคือสมุทัยทันทีเลย อืมเราสมุทัยทันทีเราในศีลเราในสมาธิเราในสติ เราสมุทัยทันทีเป็นตัวเหตุทันที จบสมุทัยซ้อนศีลซ้อน ธรรม ทุกรูปแบบที่ทำอุปโลก ทุกอย่างเลยลูกถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองดีๆถอยกลับมาสละตัวสละเอง ถอยกลับมาละละตัวละเองไม่ใช่ไปละอะไร ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองไม่ใช่ไปไหม้อะไร ดีๆ ถอยกลับมายุติตัวยุติเองลูกไม่ใช่ไปคอยจบอะไร ดีๆ มัวแต่มรรคผลนิพพานกันแบบนั้นแบบนี้ถามว่าตัวอะไรไปเดินมรรคผลนิพพานตัวอะไร ก็ดำรัสตัดไปแล้วมันไม่ใช่ตัว แล้วไปอุปโลกตัวมันในมรรคผลนิพพานกันอยู่ได้ ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนก็สรุปให้แล้วทั้งหมด ก็ต้องจบเลย ไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกันเลย ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไปด้วยกัน ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองไปด้วยกัน ทันที มรรคผลนิพพานนี่ยังเป็นสังสารวัฏอยู่มันเป็นทิฏฐิอุปโลกขึ้นนะ อืม มันเป็นสังสารวัฏอยู่อย่าไปสร้างขึ้น ให้ยุติให้จบ ให้จบแล้วก็ต้องจบไม่ใช่ดำเนินไม่ใช่ไปเจริญ ให้ยุติก็ยุติไม่ใช่ไปปฏิบัติ ก็ต้องมาฟังรหัสในใหม่เนาะ อืม ไม่ตัวไม่เองไม่ต้องไปเจริญตัวไหนต่ออีก มันจะได้จบตัวจบยุติตัวยุติให้ ขอน้ำหน่อยนี่ ทุกหมดทุกอย่างนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกรรมซ้อนธาตุซ้อนขันธ์มาเป็นกรรมซ้อนธรรมมาเป็นกรรมซ้อนกโลกซ้อนสมมติมาเป็นกรรมซ้อนทิฏฐิมาเป็นกรรมที่มันซ้อนในคตินิยมในทุกเรื่องมานะกรรมที่ซ้อนมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกสิ่งอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ ตัวที่เข้าไปเจริญตัวที่เข้าไปปฏิบัติมันเป็นตัวสมุทัยก็เป็นตัณหาอุปทานเป็นโมหะ รวมแล้วเรียกว่าเป็นสมุทัยซ้อนธรรม ซ้อนตัวปฏิบัติ ตัวนั้นมันจะไม่ได้พาจบมันจะพาก่อเกิดไปหน้าเรื่อย โอเคนะพ่อคุณ ไป ทิ้งฟังกันดีๆ ทุกอย่างก็วางตัววางเองในลูกทุกอย่างก็วางตัววางเองปล่อยตัวปล่อยเอง อย่าพยายามไปวางอะไรลูกให้วางตัววางเองแทน ปล่อยตัวปล่อยเอง ไม่ตัวไม่เองก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละ ทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเองลูก ไม่ตัวไม่เองไม่ได้จบ นะใช่ เออ มึงไม่กันดีๆนะไม่ชี
Các mẹ si hãy không thật tốt.
เออ ไม่ดีๆนะมึงไม่ใช่ไปข้างหน้า
Không ấy.
มรรคผลนิพพาน
Không phải đi đến tương lai đâu, không phải đạo quả niết bàn đâu.
ข้างหน้าไม่ใช่ มันต้องถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง เปิดหูเปิดตา
Quay lại mà không chính cái không như thế thôi.
ดีๆไม่ตัดตัวตัด เองดีๆ
Như thế thì nó cắt cái cắt thôi.
ถอยกลับมาละตัวละเองลูก ดีๆทุกอย่างละตัวละ
Quay trở lại mà từ bỏ chính cái từ bỏ.
เองอย่าไปละ
Tất cả cứ từ bỏ cái, đừng có đi từ bỏ cái gì.
อะไร ทุกอย่างให้ตัดตัวตัดเองอย่าไป ตัดอะไร
Tất cả hãy cắt chính cái cắt, đừng có đi cắt cái gì.
เออไม่งั้นมึงเสียเวลาบวชแน่ เลยมาดูแล้ว
Nếu không ấy, thì chắc chắn ý, là mất thời gian xuất gia đấy.
เฝ้า
<laughs>
เฝ้าแต่ของเฝ้าแต่วัด เนี่ย
Có mỗi trông chùa thôi.
Phóng đi sang phía trước.
นิ่งอยู่ก็ใช้ไม่ได้มัน ต้องคลายจาก
Kể cả tĩnh lặng ấy, kể cả tĩnh lặng cũng còn sử dụng không được, cần phải giải tỏa, cần phải lùi lại và không bỏ không.
ตัวนิ่งอีก ต้อง ถอยกลับมาไหม้ทิ้ง ไหม้ถอยกลับมา ไหม้ตัวไหม้เองเรื่อยๆ นึกข้อนี้นึก
Không chính cái không, nhớ đến cái câu này liên tục.
ประโยคนี้บ่อยๆ ทุกอย่างถอยกลับมา ไหม้ตัวไหม้เอง
Tất cả quay trở lại và không chính cái không.
ถอยกลับมาทิ้ง ตัวทิ้งเอง
Quay trở lại và bỏ chính cái bỏ.
ถอยกลับมาสละ ตัวสละเองทุกอย่างอย่าง
Quay trở lại và xả ly chính cái xả ly, tất cả như thế.
นี้นะ ไม่ใช่ปฏิบัติไปข้าง หน้านะถ้าไปข้างหน้านี่
Không phải là thực hành để đi đến tương lai, nhưng mà đi đến tương lai thì vẫn còn thành luân hồi.
มันเป็นสังสารวัฏไปด้วย มันต้องวางตัวปัจจุบันลูก
Cần phải buông cái hiện tại.
วางตัวปัจจุบัน
Buông cái hiện tại.
อืมปัจจุบันก็ไม่เอา ปัจจุบันนะ
Hiện tại không lấy hiện tại.
ปัจจุบันก็ต้อง วางตัวปัจจุบัน
Hiện tại cần phải buông cái hiện tại.
ใช้คำว่าทิ้ง ตัวทิ้งเองทุก
Sử dụng cái từ mà bỏ chính cái bỏ.
อย่าง ละตัวละเอง
Tất cả từ bỏ chính cái từ bỏ.
อืมหน้าเขกบาลนาทีจะได้สว่างสวย
Ừ.